Cosplaying Gojo? Mm, I don't know. อืมสองพันยี่สิบห้ามีซีรีส์สักเรื่องไหม เหรอ อืม ไม่รู้เหมือนกันฮะ ก็เหงานะ ถึงมาไลฟ์อะก็คิดถึงทุกคนด้วยแหละ Can you wish me good night? Good night. โอ้ยแบตพี่เหลือสามเปอร์เซ็นต์ พี่ก็ชาร์จสิแล้ว พาร์เกอร์อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ อืมพาร์เกอร์น่ารักมากอืม มือไม่เป็นแผลนะ มันกัดไม่แรงหรอก น้องน่ารักจะตาย Can I to say I love you in Chinese? 我爱你 ปอนดูผอมลงมาก เขาเรียกว่า lean ครับ If <laughs> you come to Indonesia, I will see you. <laughs> Yes, of course. อืม ปอนพูดได้กี่ภาษา อืม ไม่รู้เหมือนกันฮะ เอาล่ะ ปอนจะกลับไปเรียนคงไม่ได้เห็นปอน เล่นซีรีส์สองพันยี่สิบห้า ผมแค่กลับไปเรียนนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ได้เล่นซะหน่อย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ ไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ได้เล่นฮะ ตอนเรียนปีสอง ปีสามครับ สองปีอะก็จบ ขอเรียนจบหน่อยเถอะ อยากรับปริญญาแล้ว ตอนนี้ก็ อย่างน้อยก็มีหมา มีบ้าน ให้แม่แล้วก็ยายละ ขอเรียนจบให้พ่อภูมิใจหน่อยแล้วกันนะ <laughs> อืม Can you speak Spanish? No. Can you teach me? Hmm? ช่วงนี้เด็กลาดกระบังกำลังสู้ final อยู่ครับ อ๋อ สู้ๆนะฮะ เดี๋ยวผมกลับไปเรียน ยี่สิบห้า พฤศจิกาละ อยากใส่เสื้อช็อปอะ แต่เสื้อช็อปใส่ไม่ได้แล้วตัวเล็กเกิน ต้องทำต้องตัดใหม่อะ Did Parker and Hannah ever met? อย่าเพิ่งให้เจอดีกว่าฮะ Parker ตอนนี้นี่ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว Parker จะเต แกล้งฮานะดิ รอกันแล้วนะ อืม พี่พี่ปอน please upload some new dance video นี่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาอัดคลิปลงแบบ dance line ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยมี อ่าซันต้าปอนอูจุงเนี่ย เดี๋ยวต้องมาสักแมตช์นะ ถ้าพี่พี่มีโอกาสหนูจะบวชให้พี่ฮะ หนูจะบวชให้พี่ทำไมอ่ะ I don't understand but I love you all. Thank you. Thank you for still watching my life. คิดว่าจะตัดผมไหมคะ ก็คงตัดนะครับ เพราะว่า Leap Day ยังถ่ายอยู่มันต้องคอน แต่วันเนี้ยผมเห็นคนคิดว่าผมตัดผมอะจริงๆผมไม่ได้ตัดผมนะครับ ภูวินปอนได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องเป็นปอนภูวินนะครับ How is your day? Yeah, my day is good. How about you?
ผมชอบมาไลฟ์ติดๆอ่ะผมไม่รู้ว่าคนจะดูจะเบื่อเปล่าแต่แบบผมชอบอ่านคอมเมนต์อ่ะมันน่ารักดีอ่ะ Okay, for those who are having exam tomorrow, fighting นะ Can it be Chumpon? <laughs> No way. ดูโปรไฟล์คิดว่านูนิวไลฟ์ดูโปรไฟล์คิดว่านูนิวไลฟ์อ๋อนี่ปอนเองฮะแต่ว่าชอบเพลงของนูนิวมากเลยครับเพลงเพราะมากๆความหมายดีด้วยโกโจ or ภูวิน I'm โกโจอืมกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะเยอะ Are you listening to Apatu Apatu? Yes. อ่านทันไหมหนูไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับกำลังตั้งใจอ่านอยู่วันนี้เหนื่อยมากไหมครับไม่เหนื่อยเลยฮะอันนี้จอยไมทีนี่มันออกไงโอ้โอ้โหมีหมวกด้วยนี่จอยไมทีอะไรเนี่ยอ๋อยังไงโอ้โอ้โอ้ทำไงเนี่ยอะไรเนี่ยอืมอืม You should dance I don't understand เอาไปละ Gojo my Gojo is so handsome. Thank you.
Will you become Gojo or Gojo is too handsome? เป็นโกโจไม่ได้หรอก โกโจหล่อเกินอ่ะ เออคอมเมนต์เยอะจังขออ่านอ่านคอมเมนต์อยู่นะ กำลังตั้งใจอ่านอยู่ Yeah, boy. Gojo is my favorite character from คอมเมนต์หายไปละ Can you say good night in Indonesia? How? Selamat malam. วันนี้ได้ไปถ่ายซีรีส์ไหมคะไม่ค่ะ ไม่ได้ถ่ายซีรีส์เลย ทำไมไม่นอนคะ Do you know Sri Lanka? Oh yeah. เพิร์ดภูวินน้องเพิร์ดภูวินมาจากไหนเนี่ย ให้เพิร์ดอยู่กับซันต้าไปดีละ เจอเจมินายยังอ่ะอ้าวล่ะ อ๋อ <laughs> ที่เจมินายบอกว่าคิดถึงผมอะ จริงๆแล้วตอนนั้นก็เลยคุยกับเจมินายเจมินายก็คืออยากชวนเต้นแมนทราฮะ เหมือนนางดูคลิปแล้วก็เออแบบอยากเต้นกับผมก็เลยคิดถึงผมอะไรเงี้ยแมนทราของเจนนี่อะ แต่ว่ายังไม่ว่างเจอกันเลยก็เลยยังไม่ได้เต้นกันสักทีอะ What time is it right now? I mean วันนี้กี่โมงนะครับเนี่ย How leap day How was sleep day? Oh, so tired. อืมอ๋อ น่าจะห้าทุ่มสิบสามนาทีสินะ อืม อยากให้น้องปองมาเที่ยวอำนาจเจริญ โอ้ยอยากไปเหมือนกันอะถ้าว่างก็จะไปนะครับ อืม ซารังฮิโยโอ้ โกโจ โกโจ วันนี้พี่ปังทำอะไร วันนี้พี่ปังอ่า ไปถ่ายรูปเล่นนะใช่ไหม แนะนำที่เที่ยวศรีสะเกษหน่อยค่ะอ่าแนะนำเป็น จริงๆแล้วศรีสะเกษอืมมันดีทุกที่เลยอะชอบไปแล้วไปขับมอไซค์เล่นอะทั่วเมืองอะ อาหารอร่อยด้วยส้มตำไก่ย่าง What's your Halloween plan? I want to do domain expansion.
You อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ คอมเมนต์หายไปเร็วมากเลย อืม อืม What are your plans tomorrow? Tomorrow I have live in um, mm, tomorrow I have live with Apex นะครับผมทุกคนพรุ่งนี้มีไลฟ์นะฮะผมมาเข้ามาดูกันได้นะครับผมตอนเที่ยงนะ ก็บอกไว้ก่อน อยากให้มาดูไลฟ์กันถึงแม้จะไม่ได้มาเจอก็ไม่เป็นไร ก็มาดูไลฟ์กันได้ แล้วก็ อ่ามาเจอกันที่ อีเวนต์วันที่ยี่สิบเจ็ดได้นะครับผมสัญญาว่าจะ อืม อืมอ่า ถ้าเกิดมาเจอกันหรือมาดูไลฟ์ก็ จะยอมมีหม่ามีก็ได้มั้งโอ้ย เนาะ ไม่เอาดีกว่า อยากเป็นอะไรก็เป็นแล้วกัน พวกเธอ ไปมาเที่ยวบีอยากไปเหมือนกัน โอ้ยมียุงในห้องด้วย นี่ทุกคนนี่ ยุงกัดนะ ที่เป็นดำๆเนี่ยเพราะยุงมันกัดย้ายมาวันแรกปุ๊บโดนยุงกัดก่อนเลย แต่โชคดีมียากันยุง Oh my god. Why are you so beautiful? Oh no, I'm not beautiful. I'm handsome. Not beautiful นะ อืม กี่โมงแล้วเนี่ย Terima kasih. เว้าอีสานหน่อยค่ะอ๋อเฮาสิเว้าอีสานบ่ค่อยได้เท่าใดหรอก ต้องให้ยายสอนอะ ฮะ ลงไลฟ์อะไรยังอยู่ ทำไมอะ จริงๆแล้วจะโชว์พาร์เกอร์ให้ดูก็ได้นะ แต่ว่ามันปิดไฟแล้วอะไม่กล้าไปเปิดไฟเดี๋ยวมันตื่นอะ กลัวว่ามันจะนอนอยู่ไม่อยากไปรบกวนเวลานอนของพาร์เกอร์ดิ เดี๋ยวแม่ดุเลย แม่บอกว่าอย่าไปกวนพาร์เกอร์มันนอนอยู่ น้องยังเด็กอยู่เลย เดี๋ยวรอน้องโตก่อนอันนี้เดี๋ยวรอน้องโตที่แบบว่า จะไม่กัดมือผม เพราะเดี๋ยวเผื่อนอนอยู่แล้วเดี๋ยวกัดมือไง แล้วน้องก็ชอบทิชชู่มากด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเจอทิชชู่นี่ไม่ได้เลยโหเละ แล้วก็ มันยัง อ่าเขาเรียกว่าอะไรฉี่กับอึไม่เป็นเวลาครับ ก็ เลยเดี๋ยวรอโตก่อนเดี๋ยวจะมานอนในห้องนี้ด้วยเลย Room tour เหรอ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะ ว่างเปล่า Under the Sea คืออะไรอ่ะ Can you speak Japanese? อ่า เอาเป็นประโยคที่โกโจพูดป่ะ ชอบประโยคนึงมากเลย ที่มันบอกว่า 大丈夫でしょうだって君弱いもんโกโจซาโตรุ อืม เอาละ ไม่ใครเนี่ยอืมมีคนถามอะไรเนี่ย ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผมจะมี ซีรีส์ของ จี เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบห้า ไหม ก็ผมจะบอกตรงๆเลยว่าผม